สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอดาค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องขวัญข้าวค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพาโดดน้ำคลองกันนะคะว้าวดูสิ สนุกมากเลยค่ะน้องๆพี่ๆใช่ค่ะ เอากันเลยนะคะดำน้ำนะคะ
หนาวไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่หนาวเหรอ
จุ่มๆมีไข่แมงดาด้วยนะจ๊ะจ้าใช่เนี่ยมันมีไข่แมง
ไข่แมงดาหรือปิงคะ
ไข่แมงดา
ไข่แมงดา
ใครเคยโดนปิงกัดบ้าง
อาดา
อ้าวขวัญข้าวยังไม่โดนเหรอคะ ทำไมล่ะ
หนูวิ่งหนี
เอาเงือเหรอ นึกว่าเขาไม่ มันไม่กัดคนอ้วน
ก็ตอนแรกหนูเห็นมันน่ะ หนูน่ะเลยวิ่งหนี
อาดากลัวไหมปิง
ไม่กลัว
โอ้เก่งมากเลย
ตอนแรกอะหนูเห็นอะไรนั่นแหละสีดำๆหนูก็นึกขึ้นได้ว่า ตัวนั้นอาดาเคยจับมันหนูน่ะเลย
อ๋อ
วิ่งหนีแต่มันก็เกาะขาอาดาค่ะ ตัว
อืมอืม
อาดาจับปิงตอนแรกอาดาคิดว่า
เป็นขี้โคลน
ปลา ปลา
ขี้โคลน
ไม่ตอนนั้นอาดาจับปิงขึ้นมาอาดาคิดว่าปลาไง
จริงเหรอ แล้วตอนโดนแล้วจับแล้วเป็นไงอีก มันกัดเจ็บไหมลูก
ตอนแรกค่ะ
ขอ music
ตอนแรกอาดาโดนกัดไปตั้งนานแล้วแต่ว่าอาดาคิดว่าโคลนค่ะ
ขอ music ไอ้นี่หน่อยค่ะฝนเทลงมาหน่อยค่ะ
มาเทหลังมาเทหลังมา
ได้ไหมคะไปเอาเครื่องแม่มา
อืม
แล้วคุณเทหลัง
แม่ แม่ใช้โทรศัพท์ทำงานอยู่นี่คะ
อันนั้นมันหัวเว่ยแม่เคย
ฝนเทลง เทหลังมา